บทสาธยายธรรม เรื่อง โอฆตรณสูตร เมื่อการไม่หยุดนิ่งและไม่เร่งรีบ คือหนทางข้ามพ้นห้วงทุกข์ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สขาทวรรค เทวตาสังยุต นลวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องนำทางออกจากห้วงน้ำแห่งสังสารวัฏทุกท่าน บัดนี้ การเดินทางบนเส้นทางแห่งพระธรรมของเรา ได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งธรรมบทหมวดใหม่ คือ พระไตรปิฎกเล่มที่ 15 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 7 สังยุตตนิกาย อันเป็นหมวดแห่งพระสูตรที่ทรงจัดกลุ่มไว้ตามหัวข้อธรรมที่เกี่ยวเนื่องกัน ในวาระแรกแห่งหมวดธรรมนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรแรก ซึ่งแม้จะสั้นกระชับ แต่กลับเปี่ยมไปด้วยความหมายอันลึกซึ้ง มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นบทสนทนาระหว่างพระบรมศาสดา กับเทวดา ที่ได้เปิดเผยถึงเคล็ดลับ อันเป็นหัวใจสำคัญ ในการข้ามพ้นโอฆะ หรือห้วงน้ำใหญ่แห่งสังสารวัฏ พระสูตรนี้มีชื่อว่า โอฆตรณสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า โอฆตรณสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่าโอฆะ แปลว่าห้วงน้ำหรือกระแสน้ำที่ท่วมทับสรรพสัตว์ไว้ และคำว่าตรณะ แปลว่าการข้ามพ้น เมื่อรวมกันแล้ว โอฆตรณสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยการข้ามพ้นห้วงน้ำคือโอฆะ หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศถึงมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ในการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า การจะข้ามพ้นห้วงทุกข์ได้นั้น จะต้องอาศัยการดำเนินไปในหนทางที่ไม่สุดโต่งไปในทางใดทางหนึ่ง คือไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ อันจะทำให้จมลงในกระแสกิเลส และไม่เร่งรีบจนเกินไป อันจะถูกกระแสน้ำพัดพาไป แต่ต้องเป็นการดำเนินไปอย่างมีสติและปัญญาที่สมดุล ซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะนำไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานได้อย่างปลอดภัย เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในราตรีอันหนึ่งสงบสงัด ได้มีเทวดาตนหนึ่งปรากฏกายขึ้นด้วยรัศมีอันรุ่มเรือง ส่องสว่างไปทั่วทั้งพระเชตวัน จากนั้นจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วยืนอยู่ณที่อันสมควร แล้วได้ทูลถามคำถามอันเป็นหัวใจสำคัญว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงข้ามโอฆะได้อย่างไรหนอ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบอย่างสั้นกระชับแต่ลึกซึ้งว่า ดูกระอาวุโส เราไม่หยุดอยู่ และไม่พยายามอยู่ จึงข้ามโอฆะได้ คำตอบของพระองค์นั้นเป็นดั่งปริศนาธรรมที่ลึกซึ้ง เทวดาตนนั้นจึงได้ทูลถามต่อไปเพื่อความกระจ่างว่า พระองค์ทรงหมายความว่าอย่างไรที่ว่าไม่หยุดอยู่และไม่พยายามอยู่ จึงข้ามโอคะได้ ณ บัดนั้นเอง พระผู้มีพระภาคจึงได้ทรงไขปริศนานั้นว่า ดูกระอาวุโส เมื่อใดที่เราหยุดอยู่ เมื่อนั้นเราย่อมจมลง และเมื่อใดที่เราพยายามอยู่ เมื่อนั้นเราย่อมถูกพัดพาไป ดูกระอาวุโส ด้วยประการฉะนี้แล เราจึงไม่หยุดอยู่ และไม่พยายามอยู่ จึงข้ามโอคะได้ เมื่อได้สดับคำอธิบายอันแจ่มแจ้งเช่นนี้แล้ว เทวดาตนนั้นก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันในทันที และด้วยความปีติยินดีอย่างท่วมท้น จึงได้กล่าวคาถาสรรเสริญขึ้นว่า ข้าพระองค์ได้เห็นพราหมณ์ผู้ดับสนิทแล้วโดยแท้จริง ในกาลนานหนอ พระองค์ผู้ไม่หยุดอยู่และไม่พยายามอยู่ ทรงข้ามพ้นตัณหาเครื่องข้องอยู่ในโลกได้แล้ว เมื่อกล่าวสรรเสริญจบแล้ว เทวดาตนนั้นก็ได้ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วอันตรธานหายไป ปริศนาธรรมของพระพุทธองค์นี้สามารถอธิบายขยายความได้ว่า การหยุดอยู่นั้นหมายถึงการตามประกอบในกามสุขลิกานุโยคคือการหมกมุ่นเพลิดเพลินอยู่ในกามคุณห้าซึ่งจะทำให้จิตใจของเราจมปลักและเน่าเฟะอยู่กับที่ไม่สามารถก้าวหน้าไปในหนทางแห่งความดีงามได้ ส่วนการพยายามอยู่นั้นหมายถึงการตามประกอบในอัตตกิลมัฏฐานุโยคคือการทรมานตนให้ลำบากโดยใช่เหตุซึ่งเปรียบเหมือนการว่ายทวนกระแสน้ำอย่างสุดกำลัง จนในที่สุดก็หมดแรงและถูกกระแสน้ำพัดพาไป ไม่สามารถไปถึงฝั่งได้เช่นกัน ดังนั้นการไม่หยุดอยู่และไม่พยายามอยู่ จึงหมายถึงการดำเนินไปในมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง อันได้แก่อริยมรรคมีองค์8นั่นเอง ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไป เป็นการเดินทางด้วยเรือคือสติและปัญญาที่ค่อยๆแล่นไปตามกระแสน้ำแห่งธรรมจนถึงฝั่งคือพระนิพพานได้อย่างปลอดภัย การข้ามโอคะนี้อาจเปรียบได้กับการเดินบนเส้นลวดของนักกายกรรม หากเขาหยุดอยู่กับที่นานเกินไป เขาก็จะสูญเสียการทรงตัวและตกลงมาได้ แต่หากเขาเร่งรีบเดินเร็วเกินไปเขาก็จะพลัดตกลงมาได้เช่นกัน ดังนั้นเขาจึงต้องก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่พอดีและมีสติมั่นคงอยู่ตลอดเวลาฉันใด การปฏิบัติธรรมก็ฉันนั้น ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการมอบเข็มทิศในการดำเนินชีวิตให้กับเราทุกคน ขอให้เราจงหมั่นสำรวจเส้นทางเดินของเราอยู่เสมอว่า เรากำลังหยุดนิ่งอยู่กับความสุขสบายทางโลกจนเกินไปหรือไม่ หรือกำลังเร่งรีบแสวงหาความสำเร็จ จนทำให้ตนเองและผู้อื่นต้องเดือดร้อนอยู่หรือเปล่า การปรับชีวิตของเราให้เดินอยู่บนทางสายกลางที่สมดุล ไม่ย่อหย่อนและไม่ตึงเครียดจนเกินไป คือหนทางที่จะทำให้เราสามารถข้ามพ้นห้วงทุกข์แห่งสังสารวัฏและไปถึงฝั่งแห่งความสงบสุขได้อย่างแท้จริง เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้